สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับรายการ วี อาร์ โซ วันนี้ครับเรามาอยู่งานวันเกิดของพี่อะไรครับ
เฮียบอมครับเฮียบอม
ครับ อะไรอะไรหน่อยสโลสโล
อะไรอ่ะ
สโล
โซโล
ครับโซโล
ดีครับเอ่อขอบคุณมากครับเอ่อ
โอเคครับ
ครับ
โชคดีครับ
วันนี้ครับเราจะไปสอบถาม
เกินไปอ่ะ
ประมาณ
เออ
สิบคนนะฮะ
สิบคนครับที่กินเนื้อย่างอยู่ครับ
สิบคนครับที่จะมา ผมจะมาสอบถาม แต่ผมจะผมจะไป
คนที่นะครับถามมาห้อยหัวก่อนเลยครับ
เออขอถามคุณหน่อยครับ
เอาดีครับ เอาดี
อย่าบังอย่าบัง
เอาดีครับ เอาดี
สวัสดีครับพี่ห้อยหัว
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออาร์มนะครับ ขอคำอวยพรให้พี่บอมหน่อยครับ เอาเฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ เอาดี
ขอให้พี่บอมเอออายุยืนนาน เออ แค่นี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
ๆไปไป
เออขอให้พี่บอมสอบได้ที่หนึ่งตั้งใจเรียน
ขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับ
โอ้อ้ามหนาไม่เหลือจะบอก
ชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมิเหรอครับ วันนี้ วันนี้ไม่ไออาร์มน้อย
ผมขออะไรครับ
วันขอคำอวยพร
ขอให้พี่บอมไม่แก่เร็วครับ เอออายุยืนนานครับได้อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
เหมือนกู
ผมขอบอกเลยว่า เจ็บมาก
ต้นสามเดียว
ครับมึงอ่ะ ชื่ออะไรครับ อย่าพึ่งครับ ชื่ออะไรครับ
ทุกคนครับ
เอาดีๆครับเอาดีๆครับ
โอ้เตยเอาดีๆกูเอาลงเฟซได้นี่ ชื่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อครับ
เอาเข้าไป โอ้เดี๋ยวทายไหมนี่นี่
ให้มันตอบก่อนให้มันตอบก่อนไม่ให้ให้มันตอบก่อน
ชื่ออะไรครับชื่อเต้ยครับ เอ่อ ขอคำอวยพรให้พี่บอมหนะครับ
ขอให้มีความสุขครับ
ครับขอบคุณครับ ไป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 
มันเต้ดีแฮง
พี่เมื่อกี้ครับพี่เมื่อกี้
พี่มิกกี้ครับ ชื่ออะไรครับ
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้
ชื่ออะไรครับ ชื่อมิกกี้ครับ ชื่ออะไรครับ
กูตะเกียบจิ้มตา
ขอ ขอคำ
พิธีกรได้ไหม
ขอคำอวยพรให้พี่บอมหน่อยครับ
เฮ้ยจำได้ว่าบอกไปแล้ว
อีกรอบอีกรอบ
อ๋อก็ขอให้น้องมีความสุขครับแค่นี้แหละ
ครับ ครับ
สองครับคุณต้น
คุณต้นครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ อันนี้ก็ไปแล้วครับ อันนี้เมา เมาเนื้อย่างครับ
จาก บนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับผม
โอ้นะครับ
ก็ผมจะมาอวยพรให้คุณพี่บอมครับ เอ่อให้หายจาก
ไอ้หายใจโรคภัยไข้เจ็บ
หายหายจากโรคภัยไข้เจ็บครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
และขี้ไข้หลอกให้
ครับ
เออผมเมาเหล้าขาวครับ
สนิทนานชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อย่าบังแสงครับ
ชื่อกัญชาครับพี่
เอา เอาดีๆครับ จะเอาลงเฟซครับ
เอาดีๆเอาดีๆครับเอาลงเฟซนะครับ
เทปเทปสุดท้ายแล้วครับ
เฟซสุดท้ายเอ็มวีที่ไหน
เออ
เขายี่ห้ออะไร
สิ
เขายี่ห้ออะไรครับ
อย่าถามมากครับ
ครับ
ครับ
ชื่ออาร์มครับ
ขอคำขอคำอวยพรให้พี่บอมหน่อยครับ
ครับ เออครับไม่พอแล้วครับขอให้ลดน้ำหนักได้เยอะๆครับ อยู่คงสบายเป็นสุขครับ
ครับ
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 มันมีเพื่อนดีๆครับ
ครับ ความทรงจำกับ
เราไม่สนุกสนานเลยนะครับ
ร่วมกระทำค่ำคืนพิทยาปา ชื่ออะไรครับ
สรรสร้างสิ่งใด
เอาดีๆครับ ชื่ออะไรครับ
โกครับ
มองไปกล้องครับ มองไปกล้องอย่างนั้นครับ ครับ ขอคำอวยพรให้พี่บอมหน่อยครับ
กูบอกไปแล้วครับ
เอาอีกรอบครับ เทสสุดท้ายแล้ว
ขอให้พี่บอมมีความสุขความเจริญครับ
ครับ สาธุ ครับ แม่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
แม่ครับ ขอคำอวยพรให้พี่บอมหน่อยครับ
ให้พี่บอมแข็งแรงเป็นเด็กดีคิดง่าย
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ถามถามพี่ถามถามพิธีกรคนนี้หน่อยครับ เออผมขอให้พี่บอมอิ่มกับการวันเกิดนะครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อกายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ครับ ไปถามพ่อต่อเลยครับ
เอาปะครับ ให้ความอวยพรพี่บอมหน่อย
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้เป็นเด็กดีนะ ให้เป็นคนดีคนเก่งของสังคมนะครับ เป็นคนดีคนเก่งของพ่อแม่นะครับ เออแค่เนี้ย
ครับ
ไปไหนต่อครับพี่ไก่
ไปหาพี่โอ๊ตเลยครับ
ครับ วันนี้ครับ เรามาสัมภาษณ์เจ้าภาพนะครับ วันนี้เป็นไงครับ เจ้าภาพเจ้าภาพ
รู้สึก
เจ้าภาพเปิดงาน
ฟินมากครับ
ฟินมากครับ หน้าตาคุณไปแล้วครับ ครึ่งดวงตา ไม่ได้เมาเพราะอะไรครับ เมาเพราะ
เมาอิชิตันครับ
อิชิตัน เอ่อ
แล้วก็
หมูย่างเนื้อย่างอะไรนี่แหละครับ
แก้แก้คอแห้งครับ
ควันอะไรครับ ครับ
กินน้ำครับ แก้คอแห้งครับ
เออเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ
มึงกินไปก่อนครับคำเดียวครับคำเดียว
เอาไว้ก่อนครับ ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ก่อนครับ
ไอ้บอม
นี่ครับ
กิน
โอ้ไม่เอา
อะไรครับ
เราวันนี้เราก็จะดูความแข็งแรงของเจ้าภาพครับ วันวันนี้จะเป็นยังไง ถอยครับ ถอย
ฟิตฟิตเท่าไหร่ครับ
ให้ผมทำอะไรครับ
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะยกเหรอ
ดึง
ยก
ซิกอัพซิกอัพครับ
เอา เอา เอายกเดียวพอ
ซิกอัพ
เสียงแหบครับเดี๋ยวเสียงแหบให้กินนะครับ
ยกเดียวยกเดียว
เอา เอายกเดียว เอายกเดียวพอครับ
ซิกอัพครับ
เอาสิบครั้งครับสิบครั้ง
สามสิบครับ
แมนแมนหน่อย
สามสิบครับ ลบครับ ลบลบ
ลบครับลบ
อย่าบังเสียงครับ อะไรครับ
ฮะสามสิบเลยเหรอ
ครับ
แมงตาไหลครับ
อะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ไหวก็บอกนะครับ สี
แดง หน้าแดงวะ
่
เพชรบาปพิธีกรไปป่า
ห้า อุ้ยหน้าแดงแล้ว หน้าแดงแล้ว
พูดถึงนะ
หก เอาสี่ก็พอครับ เจ็ด
พี่เดี๋ยวพี่เอ่อ
แปดเก้า
พี่บอมพี่บอมมุกเดิมพี่บอม้
เกา
หนาเราแดงเลย
สี่
พี่บอมพี่บอม
คอเราแดง
พอพอแล้วพอแล้ว
พี่บอมพี่บอมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับเป็นตัวอย่างครับ
อ่า
มันมันทำได้แค่ครึ่งเซนเองครับ ผมเขาบอกเลยว่า
เหม็นคิ้ว
เอาละครับ
เหม็นตีนมันเลย
เดี๋ยว ดูดูผมก่อนนะครับ
มึงเหรอเปล่าเฮ็ด
ทำให้ดูนะครับ
ไปเลยนั่น แพ้ขอดำหน่อย
หนึ่ง
มาขอดำหน่อย
ไม่ได้ครับ
ครับ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ไอ้อย่าเพิ่งจบดี
วี อาร์ทู
โกเมโอนเปล่ากิน